สวัสดีครับผม Rodtang จิตรเมืองนนท์ครับกับ YouTube Rodtang จิตรเมืองนนท์ครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้นำ ของที่รักที่สุดแล้วก็ของที่ ต่อสู้มาทั้งชีวิตก็คือโล่ ONE Championship นะครับที่ผมชนะไฟเดนิสพูลิสมาได้นะครับก็ผมจะนำของสิ่งนี้ครับ มาประมูลนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ทุกภัยน้ำท่วมนะครับ ก็เราไปดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็มันเดือดเร้าใจขนาดไหนและใครจะได้ของสิ่งนั้นไปแล้วจบที่เท่าไหร่แล้วไปเจอกันครับ
นี่มันคือทำอะไรไว้
ก็คือผมอ่ะจะทำตัวเนี้ย300ตัวแต่ผมไม่ได้ขายที่ไทยผมจะเอาไปขายที่เมืองนอกจะเพาะเวลาผมจะไปสัมมนาก็ส่วนโล่นี้ก็เป็นไฟท์ชนะ ล่าสุดครับคือเดนิสพูริส คือจะเป็นผู้ชนะเท่านั้น
หนักมากคุณเซ็นให้ได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณเซ็นข้างหลัง
เดี๋ยวเซ็นด้วยกันเลย
ไอ้น้องเอาปากกามาก็ได้ป่ะ
สิ่งนี้คือถังต้องขึ้นไปบนเวทีและเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วย ถึงจะได้มา
คือถือว่าอันเนี้ยเป็นของแถมไปแล้วกันแต่ว่ามันก็แลจัดๆเลยนะเพราะเดี๋ยวให้ถังเซ็นให้ด้วย
ใช่ แล ได้ครับได้ครับ
นะครับนะก็ทุกคนครับเราจะยังไม่เปิด
สองอย่างนี้เลย เอารอสองอย่างรวมกันเลย
รวมกันเลยพี่
รวมกันเลย
รวมกันไปเลย
ทีเดียวคือท่านประมูลหลักก็คือเหรียญนี่แหละ
เหรียญ
แต่อันนี้เราไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเลย
โอ้โหปกติชิ้นเดียวนี่ก็เป็นแสนแล้วเอาไงคุณจะเปิดเท่าไหร่แล้วแต่คุณ
เริ่มที่เท่าไหร่ดี พี่ถัง ความเอางี้ซ้อมหนึ่งเวลาต่อยหนึ่งไฟท์พี่ถังใช้เงินในการฝึกซ้อมเท่าไหร่ผมตีอย่างนั้นก่อน
โอ้ยเหี้ย
เพราะว่า
มึงอย่าไปนั่นเลย
อ้าวกว่าจะได้เหรียญนี้มามันคือการต้องไปฝึกซ้อมต้องเหนื่อยอ่ะ
เจ๊ บางนานมาบอกพี่หนึ่งเทิร์นโปรจัดดิเขาว่า
ภาพเนี่ยพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งมาที่ 10,000อ่ะงั้นเริ่มที่10,000 ครับ
มี 10,000 เริ่ม 10,000เลย
พี่หนึ่งพิมพ์ชื่อไปด้วยพี่
พี่หนึ่งเทิร์นโปร
ขอบิดครั้งละ 3,000 บาท
โอ้ยมึง 5,000 ไปเลย
บิดครั้งละ 5,000 บาท
ปากดีอย่าเพิ่งปากให้พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งใส่ชื่อหน่อยครับพี่หนึ่ง
ผมใส่เลยอ่ะนี่คือเหรียญที่จะประมูลนี่คือเหรียญที่ Rodtang เอาหยาดเหงื่อ
เดี๋ยวกูใส่เสื้อ
เอาความเจ็บปวดไปแลกมานะครับมันไม่ใช่ของที่คุณเอาเงินไปซื้อมาก็ได้ตามเซเว่นตามห้างสรรพสินค้าแต่นี่คือของที่ต้องใช้แรงแลกครับ
จู ช่วย มาดู
ไป50,000
50,000ไปที่ใคร
50,000
โอ้
พักวิทย์ครับโอ้สุดยอดพี่
โห มาแล้วครับ50,000ไอ้ถังนกอุ้ย
50,000
นก
50,000มีใครให้อีกไหมครับ
นี่
บิดต่อไปต้อง 55,000
โอ้โห
บิดต่อไปต้อง 55,000ครับ
คุณประวินวิทย์ครับไปที่50,000 บาท 55,000คุณต่อครับ
พี่ต่อ 55,000
เจอ การสู้เว้ย
สุดยอดจริงครับสุดยอดมากครับ
แม่งเกิดการสู้กันแล้วเว้ยเฮ้ย
ผมต้องเล่าก่อนว่าทำไมผมถึงเอาสิ่งนี้มาประมูล
อ่ะว่าเลยหลายคนบอก Rodtang ทำไมไม่เก็บไว้ล่ะ
ผมคิดว่าอย่างผมมีกางเกงมวย มันก็หมดเดี๋ยวก็ผลิตมาใหม่แต่สิ่งเนี้ยผมต้องชกเท่านั้นถึงจะได้
แล้วต้องชนะด้วย
ผมและต้องชนะ แพ้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้แล้วผมเก็บมาตั้งแต่เข้าวันแชมเปี้ยนชิพครับ แล้วก็ทุกไฟท์ที่ผมชกได้ผมก็จะเก็บไว้อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เพื่อชาวบ้านที่น้ำท่วมครับผมเลยเอามาประมูลครับผมใคร 30,000หรือ 300,000 เมื่อกี้
สุดยอดจริงครับสุดยอด
300,000เขาขอต่อยกับมึง
300,000
อ๋อมาต่อยกูดิอุ้ยกูยอม
อ๋อ เอางั้นเลย
เดินทางมาที่
ไอ้เหี้ย
กลางเลย
ขอบสนาม ผมจับเวลาให้3
กูยอม
นาทีเอา
กูยอมเลยกูยอมไอ้สักกูยอมเจ็บตัวเพื่อชาวบ้านที่โดนน้ำท่วม มาดิอีกไหมครับมีอีกไหมใส่กันมา
ของจริงว่ะ
บิดครั้งละ
โอ้โห
5,000 บิด
โอ้สุดยอดจริงครับ
เท่าวาทะแล้ว
ครั้งละ 5,000โล่และเสื้อเดี๋ยวเซ็นสดๆเลยครับเดี๋ยวเซ็นสดๆเลย
พี่เขาว่าเอาเท่าวาทะด้วยนะเขาว่า
โอ้โห
สุดยอดจริงครับ
เชี่ยเอ้ย
80,000
90,000พี่ต่อ
90,000 คุณ
90,000 โอ้
90,000 พี่
ต่อ
ย
ต่อ
บ้า
มาว่ะ
แม่งแตะแสนว่ะ
ผมว่าแตก
แตะแสนว่ะ
90,000มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับเราช่วยเหลือน้ำท่วมครับ
90,000
เพื่อประชาชนนะเพื่อชาวบ้านครับ
ชาวบ้านที่โดนอุทกภัยน้ำท่วมเราต้องไปช่วยครับ
ถือว่าเดือดจริงนะ90,000นะพี่เบลนะ
เดือดบอกเลยฮะว่าไม่ธรรมดาแล้ว
แชร์ครับแชร์ไปโอ้โห 3,000 กว่าแล้วขึ้นแล้วช่วยกันแชร์ด้วย
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ
ช่วยกันแชร์ด้วยครับ
โอ้สุดยอดจริง
90,000 100,000พี่ช้าง
พี่ชายกันมาโด
พี่ช้างโอ้ ย
100,000 บาท
โอ้
เชี่ย
โหสุดยอดนี่ยูทูบเบอร์
สุดยอดบางไฟศาลนะโอ้สุดยอดจริง
ทีมฝากเชียร์ทีมดาราด้วย
สุดยอด
ผมจะไป
ดารา
มาก
หาคุณ
เดี๋ยวผมอยากไปหาคุณ
ปีตา กูรักมึงมากกูไม่อยากจะเชื่อมึงกล้าขนาดนี้สุดยอด
โอ้โห
ของจริงครับสุดยอดจัด
บัง หาไปกุ้มนะบัง
สามก็มา
โอ้ยึดแม่
สุดยอดมากบางสุดจริงสุดจริงสุด
ว้าว
100,000 บาทฝากกดแชร์ด้วยครับฝากกดแชร์ด้วยมีใครมากกว่าแสนไหมครับ
จริง มีไหมครับมีไหมครับผม
แสนแตกแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้โหสุดยอดจริง
มีใครมากกว่าแสนไหมครับ
โอ้โหเอาวะ
เอาเรื่องนะพี่เบลนะ
บอกเลยครับไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยครับไลฟ์นี้คือไลฟ์ประวัติศาสตร์
สุดยอดมากจริงครับ
ว้าว
สุดจัดนะโอ้โหสุดจริงสุดจริงครับสุดจริงต้องส่งถึงมือแล้วครับแบบนี้
สุดจัดบอกเลยนี่คือครั้งนี้สุดจัด
ส่งไอ้เดี๋ยวบังเดี๋ยวผมไปส่งถึงมือเลยบัง
ก็ว่า ถึงมือแล้วบาง
ถึงมือ
ถ้าปิดที่บังนะผมไปส่งให้เลยหรือใครมารับกับมือผมได้
โอ้โห
ไม่ต้องงานพร้อมลายเซ็น
มีใครมากกว่า100,000ไหมครับเดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ
100,000ครับตอนนี้
เดี๋ยวผมจะจับเวลา110,000พี่ต่อโอ้โห
โอ้ ย พี่ต่อไม่ยอมแพ้
โอ้พี่ต่อ 110,000 เลย
พี่ต่อไม่ยอมแพ้
110,000
มีแสงมีจอกแซกปาดหน้าปาดหน้า
โอ้โห
เปรี้ยวไป
ต้อง
ไอ้เกมไปไหนวะ
เปรี้ยวมาแล้ว
อธิบายก่อนนะพี่ต่อที่เราประมูลกับเราอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ประมูลนะ
ทำไมอะพี่
พี่แกส่งของมาด้วย
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
120,000 บาท
120,000
เอา
120,000ทีมงานดูขึ้นหน่อยทันไหมนี่
120,000 ครับ
120,000 ครับโอ้สุดยอดจริงครับ
โอ้โห
เชดโด
120,000 บาทมีใครมากกว่าไหมครับผมจะจับเวลานะนาทีนะครับทีมงานเวลาขึ้น1
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที
นาทีครับให้ผมครับ
หนึ่งนาทีครับผม
จับเวลา1 นาทีนะครับ
150,000 โอ้
150,000 พี่ต่อ
Oh my god Oh my god
โอ้ สุดจัดเลยหน้าพี่ต่อนะใช่ไหม
พี่โอ้โห
พี่ต่อ150,000
โอ้โหสุดยอดจริงนะ
พี่ต่อ150,000
สุดจัดเลยโอ้
ผมก็จะบอกว่าพี่ต่ออ่ะไม่ใช่แค่มาประมูลร่วมอย่างเดียวเขาส่งเสื้อเปียโล
คือ
โอ
มาประมูลด้วย
โอ้ย
้ สุดยอดมากครับ
ทั้งส่งเสื้อมาทั้งช่วยประมูลอีก
โอ้โห
พี่โอ้ย
สุดยอดจริงครับสุดยอดมาก
ผมจับเวลานะครับ1 นาทีตอนนี้
1 นาทีครับ1 นาที
30 วิ
30 วินะ
30 วิสุดท้าย
วู้
150,000 บาทที่พี่ต่อมีใครให้มากกว่า 150,000 บาทไหมครับ
โอ้ย
มีไหมครับผมโอ้โหจะเดือดเลยเดือดเลยพี่เปียว
แม่งเอ้ย
เกมมาเปลี่ยนทีมกูหน่อยไอ้สัตว์ เหี้ยหลอดคอกูหมดแล้ว
เดี๋ยวจบนี้ก่อนเดี๋ยวจบนี้พี่ค่อยพักจบนี้พี่ถังค่อยพักได้
คอแห้ง โดบ
10 วิสุดท้าย
ตาย
10 วิ
มีใครให้มากกว่า 150,000 บาทไหมครับ
มีไหมครับผม
มีไหมมีที่จะช่วยพวกไหมไอ้สัตว์
มีไหมครับ
เอาเลยเต็มที่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดีใจไงคุณแสนดีเหรอวะ
มีไหมครับ
มี
สูงสุดที่เราเคยทำที่ขอบสนาม
180,000พี่ต่อ
ผมกำลังจะบอกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง สูงที่สุดที่เคยทำที่ขอบสนามคือ
เสื้อโรนัลดินโญ่
เท่าไหร่พี่
180,000 ตอนนี้
180,000
Rodtang กำลังจะเท่าแล้วคือ180,000พี่ต่อ
สถิติ
เอา
ครับ
โลกสถิติโลก
ฉีกไหมฉีก200,000ไหม
เวลา1 นาทีหมดแล้วผมจะนับ
โอ้โห
10ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ
บาดใจว่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ 180,000 บาทที่พี่ต่อมีใครให้มากกว่า 180,000 บาทไหมครับ
มีไหมครับ
นับ9
9 โอ้โห9แล้วนะ
เฮ้ย
นับ 9
พี่ bidding เอาหน่อยพี่
มีใครให้มากกว่าพี่ต่อไหมครับนับ10
อ้าว
เฮ้ย อันนั้นมันย้อนอันนั้นย้อน
7 7 7
นับ 8มีใครให้มากกว่าพี่ต่อไหมครับ100,000
8 8
เป็น200,000ไม่วุฒิ
โอ้ยคนใหม่ด้วยคนใหม่เขาแหวกมา
เฮ้ย มาสอง คุณวุฒิ
เฮีย
เขาแหวกมา
มา200,000เฉยเลยเนี่ย
โอ้โห
200,000 200,000นับ6
ไม่เอานะไม่ปิดโอ้โห
เอาไม่ปิดแล้ว
200,000 นับ6 อยู่ที่พี่วุฒิ
มันไหลเรื่อยๆเลย
โอ้โห
มีใครให้มากกว่า 200,000ไหมครับ
มีไหมครับผม
นับ5
นับ5
มีใครให้มากกว่า 200,000ไหมครับ
พี่ต่อพี่เอ็มเอาไงพี่ต่อ MP bidding เอาไงพี่ต่อพี่ MP bidding เอาไง
นับ 4
กล้องสุดท้ายพี่
ผมยืนไม่ผมนั่งไม่ได้แล้ว
มีใครให้มากกว่าพี่วุฒิไหมครับ
เดือดจัดเลย
นับ3
นับ3แล้วนะครับอีก3วิเท่านั้นนะครับ
มวยกำลังแบบยกสุดท้ายอะยกกำลัง
ใกล้แล้ว
210,000 ครับ
ใกล้แล้ว 201,000
200,000 พี่ต่อ 201,000นับ
นับ 2 วิสุดท้ายครับ
2 โอ้ยกำลังเร่งดิมึงต่อยมึงต่อยมึงเอามึงสู้
มึงเอายังไง
มึงต้องสู้ไอ้เหี้ยของสุดท้ายมึงต้องเอา
เอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นับ 1มีใครให้มากกว่าพี่ต่อไหมครับ
1 วิสุดท้าย มีไหม
โอ้โห
210,000
แม่งเอ้ยพี่ต่อ
1 วิเท่านั้น
นับ 0ราคาต่อไปนะครับถ้าใครอยู่เหนือคำว่าปิดนะครับ 210,000ผมจะให้คนนั้นนะครับมีใครให้มากกว่า 210,000ไหมครับ ถ้าไม่มีผมขอ
ฮะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนคอแห้งกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
จะเอากี่ดาว
ขอแห้งกินน้ำก่อนไอ้เหี้ยมีแต่คนเชียร์พี่ต่อป่ะ
คอแห้งคอแห้ง
เดือดจริง
ผมขอ
แห้งจัดเลย
ผมขอปิดประมูล
ขอทางคน
ผมขอปิดประมูลครับผม โอ้โหพี่ต่อ
โอ้ 210,000พี่เบล
210,000
ขอบคุณเดี๋ยวเซ็นเลยเซ็น
เอา
เอาทุกคนครับอย่าลืมถล่มไลค์ให้พี่ต่อ
อุ้ย
โอ้กด
สุดยอด
ถล่มไลค์ให้พี่ต่อเลยครับพี่ต่อ
ต้องขอบคุณ
สุดยอดจริงครับ
พี่ MP Bidding
ครับ
แล้วก็พี่เมื่อสักครู่นี้
ขอบคุณพี่ศักดิ์
นะฮะอีกคนหนึ่งนะฮะ
สุดยอดมากเลยครับพี่สุดยอดมาก
มากๆเลยที่มาร่วมกันดึงให้ผมดึงให้เซ็นสดๆใส่กรอบได้เลยนะครับพี่ต่อกล้องจับ
เซ็นสดๆร้อนๆเลยนะ
อันนี้ขอบคุณเสื้อจากพี่โฟนด้วยนะครับพร้อมลายเซ็น Rodtang นะฮะ
โอเค
แล้วก็ชิ้นสำคัญที่หาซื้อไม่ได้แน่ๆ
ครับ
เดี๋ยวเซ็นข้างเดี๋ยวผมเซ็นข้างหลังให้นะครับ
เซ็นข้างหลังเลย
โอเคครับ
โอ้โหนี่แม่งสุดว่ะ มีบ้านก็เอาไปแขวนอ่ะ เอาไปตั้งโชว์นะครับโอ้โห
โอเค ขอบคุณพี่ต่อครับ
พี่ต่อ
สุดยอดจริงครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่ต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมลายเซ็นนะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ครับผมคิดว่าพี่ต่อก็ชนะในไฟนี้เพื่อกับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ
ครับ
เป็นไฟที่พี่ต่อสู้ได้ยิ่งใหญ่มากๆครับ
สุดยอด
เอ้าขอบคุณพี่ต่ออีกครั้งนะคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณ Rodtang ด้วยขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะพี่นะ
MP ด้วยสุดยอด
นี่ครับไปทีมงานเก็บดีๆ
อ้าว
ครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับประมูลในครั้งนี้ก็ปิดไป ที่ 210,000 บาทโอ้โหต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับก็รายได้ ตรงนี้ก็จะมอบต่อจากพี่ก้องห้วยไร่ก็ทางเพจขอบสนามก็จะไปมอบก็เดี๋ยวถ้ามี สิ่งใหม่ๆที่ช่วยกันนะครับคนไทยเราไม่ทิ้งกันเราก็จะมามอบให้กับทุกคนครับก็ขอบคุณมากๆที่มาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบ EP ไหนอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ